สาระเร็ว channel ครับ วันนี้เรามาตั้งค่านาฬิกา casio นะครับ รุ่น AE 1000W นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกา casio มีอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ก็คือมีด้านซ้าย 2 ปุ่มนะครับ ด้านขวา 2 ปุ่ม อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งกันเลยนะ ให้เรากดที่ ซ้ายล่างนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดจนฟังก์ชันเข้ามาอยู่ที่ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าด้านล่าง เลข 9 กับเลข 8 นี้เขาจะบอกเป็นเดือน เดือนกับวันที่นะครับ ด้านบนนี้เป็นเวลาเนาะ เราจะเริ่มตั้งเลยนะ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึง ฟังก์ชันนี้นะครับ ให้เรากดที่ ซ้ายบนกดแช่นะครับแล้วเมื่อเรากดแช่ด้านหลังจากกระพริบตัวนี้เป็นวินาทีนะ ให้เรากดที่ ซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมด จะขึ้นคำว่า off ตรงนี้นะครับ เรากดอีกทีครับซ้ายล่าง อันนี้นะครับ ที่เห็นกระพริบนี้คือเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเมืองก่อนนะ อันนี้เป็นกรุงเทพให้เรากดที่ ขวาบนนะครับ ไล่ไปเลยครับ BKK นะ กดไปเรื่อยๆนะครับ BKK นะครับ กรุงเทพฮ่องกงนะครับ สิงคโปร์ เมื่อได้ BKK เสร็จให้เรากดที่ซ้ายล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบนี่คือเป็นเวลานะครับ เราจะตั้งเป็นที่ 6:30 นะครับ ก็คือ 18 นาฬิกานะ ถ้าเรากดที่ขวาบนนะครับ ก็คือจะลดลง ถ้ากดที่ขวาล่างนะครับ จะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้เดี๋ยวเรากดขวาล่างให้มันเพิ่มไปแล้วกัน 18:30 น.นะครับ กดไปเรื่อยๆครับ เมื่อได้เวลาเสร็จให้เรากดที่ซ้ายล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็นนาทีนะครับ เราจะตั้งเป็น 6:30 ใช่ไหมเราก็กดที่ขวาบนก็ได้นะครับ เพื่อลดลงนะ อันนี้ก็เลือกเอาครับ จะกดขึ้นหรือกดลงก็ได้เนาะ เมื่อเราได้เสร็จให้กดที่ ซ้ายล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้ เราจะเห็นว่า อันนี้เราจะเลือกเวลาให้เขาบอกเป็น 24 นาฬิกาหรือเป็น แบบ 12 นาฬิกานะครับเนี่ยเดี๋ยวจะกดให้ดูนะ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดที่ขวาล่างเขาจะเปลี่ยนโหมดเป็น 6 PM นะครับ แต่เราเลือกเป็น 24 ดีกว่าเนาะ กดที่ขวาล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อได้เสร็จ กดที่ซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้กระพริบนะครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ปี 2025 นะ อันนี้ก็ลองเลือกดูครับ ถ้ามันไม่ตรง ถ้ากดขวาล่างก็เดินหน้านะครับ ขวาบนก็ถอยหลังนะครับ เมื่อได้เสร็จก็กดที่ซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดอีกนะ เราจะเห็นว่าด้านล่างเห็นไหมครับ กระพริบนี่ก็คือเป็นเดือนนะครับ นี่เป็นเดือนเนาะ เหมือนเดิมครับ ถ้าเดือนไม่ตรงก็กดที่ ขวาบนก็ลดลงนะครับ ขวาล่างก็เพิ่มขึ้นนะ เมื่อได้เดือนเสร็จ กดที่ซ้ายล่างหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับอันนี้เป็นวันที่เหมือนเดิมครับ เลือกเอาครับจะเอาแบบไหนนะครับ กดที่ ด้านขวานะครับ จะบนจะล่างก็ได้ เมื่อได้เสร็จให้เรากดที่ ซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้กดผ่านไปเลยครับซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งนะความสว่าง เราจะเห็นว่าฟังก์ชันเขาจะวนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ วินาทีกระพริบให้เรากดที่ ซ้ายบนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การตั้งค่านาฬิกา casio นะครับ รุ่น AE 1000W นะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องสาระเร็วของเราด้วยนะครับ